หุ่นพยนต์เฝ้าสวน ลุงบุญมีชื่อเสียงเรื่องการเลี้ยงหุ่นพยนต์ทำจากฟางและหวายเพื่อเฝ้าสวนทุเรียนจากพวกขโมย คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นแอบเข้าไปขโมยผลไม้ พวกเขาเห็นชายคนหนึ่งยืนถือเคียวอยู่ไกลๆ จึงพากันวิ่งหนี แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ชายคนนั้นก็จะไปยืนดักอยู่ข้างหน้าเสมอ โดยที่ขากลับไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย วัยรุ่นคนหนึ่งใจกล้าจะเข้าไปชก แต่กลับพบว่าร่างนั้นไม่มีเนื้อหนัง มีแต่ฟางแห้งๆที่มัดเข้าด้วยกัน ร่างฟางนั้นค่อยๆมัดตัววัยรุ่นคนนั้นไว้ และเช้าวันต่อมา ลุงบุญพบหุ่นพยนต์ตัวใหม่ที่มีใบหน้าเหมือนขโมยคนนั้นเปียบ